สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเย็นวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ วันนี้ก็จะมาจัดกิ่งต้นนี้นะครับ จัดกิ่งให้มันไปได้ทิศทาง ให้มันได้ตามที่เราต้องการนะครับ ผมต้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปจัดกิ่งกันนะครับ ว่าจัดยังไงนะครับ โอเคนะฮะแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมี ลวดนะครับ แล้วก็คีม แล้วคีมตัดนะครับ ผม อันนี้คือผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับไอ้ด้านจัดกิ่งอย่าว่ากันนะครับ แต่ว่าวันนี้คือผมมาทำให้ดูเฉยๆนะครับ มาทำให้ก็เป็นงานของผมอยู่แล้วนะฮะเป็นเป็นเป็นอะไรที่ผมทำกิจวัตรอยู่แล้วนะครับ คือช่วงเย็นๆไม่งั้นก็ช่วงวันหยุดนะครับ ผมก็จะทำอย่างนี้นะครับ ผม นะก็ไม่ว่ากันนะครับอาอาจจะไม่ถูกต้องหรือว่าอาจจะ มีคำติชมเป็นใดก็ว่ามานะครับ ผมโอเคนะครับ เดี๋ยวอ่าก็ลวดลวดผมจะใช้เป็นลวดสองมิลนะครับลวดสองมิลอ่าเป็น ลวดอลูมิเนียมนะครับ ไม่ได้ชุบอ่าไม่ได้ชุบเป็นอลูมิเนียมที่เป็นอลูมิเนียมดิบๆเลยนะครับ ไม่ได้ผ่านการชุบ ไม่ได้ผ่านการซิงค์มานะครับ มันจะไม่เป็นสีนั่นสีนี้นะครับ โอเค ใช้ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับก็แบบนี้นะครับสองมิลนะครับ ผม เดี๋ยวไปดัดกันเลยครับ อันดับแรกผมจะเลาะใบออกนะครับ เอาเอาใบออกก่อนนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ตัดใบออกก่อนครับ เพื่อง่ายสะดวกต่อการทำงานนะครับผม <laughs> ตอนเย็นๆก็อย่างนี้นะครับ เพื่อนๆก็ทำ ทำคลิป ไปด้วยแล้วก็ แล้วก็เป็นอะไรที่เพลิดเพลินดีนะครับ เพื่อนๆนะครับมันแบบว่าเราก็ผ่อนคลายไป นะครับ นี่เป็นงานอดิเรกนะครับ แต่เรื่องการดัดนี่ผมก็เอา คือผมไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ แต่ว่าผมก็เอาเทคนิคมาจากเขาดัดบอนไซนะครับ ก็มามาดัดแค่จัดให้เป็นทรงแค่นั้นเองครับเพื่อนๆไม่ได้ไม่ได้จะ อะไรมากมายนะครับ แค่ให้มันเออให้เป็นทรงตามที่เราต้องการนะครับ ไม้บางครับบางบางครั้งเนี่ยมันออกมานะครับ กิ่งมันออกมาเนี่ยมันได้ อ่าไม่ตามไม่เป็นไปตามที่เราต้องการนะครับ เราก็ ต้องดัดมันหน่อยนะครับ แต่ถ้าคนไหนไม่ดัดก็ได้นะครับ ชอบดอกก็เลี้ยง ดูดอกไว้เฉยๆก็ได้นะครับ ถ้าไม่ชอบทรงนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ หลังจากตัดแล้วนะครับ เอ่อ ต้นนี้นะครับ ผมต้นนี้ผมก็จะ อ่าเริ่มแรกผมก็จะดูหน้าหน้ามันก่อนนะครับ ดูข้างหน้าไม้นะครับ เขาก็สอนมา <laughs> บอกว่าให้ดูหน้าไม้ดูจากรากนะครับ รากมันหันไปฝั่งไหน มันมันน่าจะเหมาะฝั่งไหน ฝั่งไหนมันสวยนะครับ อ่าให้ให้ดูอย่างนี้นะครับ อ่าฝั่งไหนมันสวย ฝั่งนี้ผมไม่เอานะครับเขาบอกว่าให้ให้มองแล้วมันเห็นได้ทุกส่วน อ่า ฝั่งนี้ เห็นสัดส่วนขึ้นมาหน่อย แล้วก็ขึ้นไปนะครับ อ่า ขึ้นไปหายอดนะครับ ก็จะต้องมี กิ่ง กิ่งซ้ายกิ่งขวาก่อนก็ได้นะครับกิ่งกิ่งหนึ่งนะครับอ่ากิ่งหนึ่งผมก็จะดัดไปอย่างนี้นะครับ ให้มันไปอย่างนี้นะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมก็ตัดอีกนะครับเดี๋ยวต้องตัดนะครับตัดทดนะครับแต่ตอนนี้ดัดไปก่อนนะครับดัดให้มัน ถ้ามันแก่แล้วมันมันมันจะมันจะไม่ไปนะครับมันจะดัดยากยากหน่อย ก็จะวัดลวดนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็จะใช้คีมตัด ครีมผมก็ทุกอย่างยี่สิบนะครับเพื่อนๆเก่ากึก ดูครับ ไม่เป็นมาก <laughs> ครีมตัดมันเก่ากึกนะครับเพื่อนๆมันอันนี้ มันขึ้นสนิมแล้วนะครับอ่าโอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ ผมก็จะอ้อมลวดนะครับอ้อมแบบนี้นะครับ จาก จากฝั่งนี้นะครับผมแล้วก็ ม้วนขึ้นมานะครับม้วนแบบนี้นะครับ ใช้การบิดบิดลวดนะครับ นี่ นะครับ ตอนนี้ ก็บิดขึ้นมา พยายามอย่าให้มันให้มัน ให้มันค่อมตาเข้าไปนะครับเพื่อนนี่ อ้าวอันนี้ไม่ใช่จะเกิดเลยเนี่ยจะเกิดตาแล้วเนี่ย อ่า อันนี้ก็ดัดม้วนๆขึ้นมานะครับ อืมเรียบร้อยแล้วก็มันสามารถจะดัดได้ครับเพื่อนๆคันนี้อ้าว นี่ เอายังไงล่ะ นี่ นี่นะครับนี่แล้วก็ดัดมาเอา มาข้างหน้ามา มาข้างหน้าข้างหลังนะครับ ให้มันให้มันมีความอ่อนช้อยนะครับเพื่อนๆ นะครับไอ้เรื่องตัดเดี๋ยวผมตัดอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ดัดขึ้นไปตามทิศทางก่อนนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ นี่ ก็ได้ นะครับ โอเคไหมโอเคนะฮะ ไอ้ต้นนี้มันกิ่งน้อยนะครับเพื่อนๆกิ่งไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งผมก็ได้ตัดทดมันไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็กิ่งมันน่าจะมันมีกิ่งเน่าด้วยมั้งครับช่วงลาน้ำค้างผมก็ได้ตัดทิ้งไปนะครับ อ่ะ ผมก็จะดัดกิ่งนี้อีกนิดหน่อยนะครับ ปึ๊บ อืม ลวงซะแล้ว กิ่งนี้ผมก็พันเหมือนกัน พันอ้อมเหมือนกันครับเพื่อนๆ นี่ ใช่ไหม อันนี้ก็มาเกี่ยวไว้ อืม นี่เขาบอกไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยาก ต้องดัดช่วงมันเล็กๆนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวคราวนี้ก็จะรอรอกิ่งนะครับเดี๋ยวผมตัดทดอีกหนึ่งกิ่งมันก็น่าจะมานะครับ พอตัดทดเสร็จปั๊บมันน่าจะมาสองนะครับแตกสองผมก็จะแยกมากิ่งนี้กิ่งหนึ่งแล้วก็แยกไปฝั่งนี้กิ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ มันก็จะเกิดทรงพุ่มแล้วครับถ้าเรามองจากข้างบนมันก็จะได้อันนี้ข้างหลัง อันนี้ด้านข้าง อันนี้กิ่งหนึ่งนี่กิ่งสอง นะครับแล้วก็จะมากิ่งหน้าแล้วค่อยหาไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนี่จบแล้วนะครับ ดูนะครับ ก็ ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่สวยนะครับแต่ว่าเราก็ต้องทำไปตั้งแต่ตอนนี้นะครับถ้าพอโตแล้วมันทำยากนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ไอ้ต้นนี้ว่าจะลงปลูกวัน ว่าจะลงปลูกวันนี้แต่ก็กลัวฝนตกนะครับเพื่อนเดี๋ยว เดี๋ยวรอให้แผลหายก่อนนะครับนี่ผมตัดราก อันนี้ผมตัดรากออกเลยรากใหญ่ด้วยนะครับนะครับเมื่อวานไม่ได้รีวิวให้ดูนะครับฝนตกนะครับ ต้นนี้นะครับเดี๋ยวต้องต้องรอ รอให้เขา ให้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 ฝนหยุดตกก่อนนะครับไม่รู้ว่าวันนี้มันจะพรุ่งนี้มันจะตกคืนนี้มันจะตกอีกหรือเปล่านะครับ แล้วให้แผลให้แผลเขาแห้งๆสักหน่อยก่อนนะครับผมเพิ่งตัด เนี่ยตัดแผลไปเมื่อคืนเองนะครับเพื่อน เนี่ย โอเคครับจากช่อง Bakh Thong channel เด้อนะครับก็ เล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆมาทักทายกันนะครับมา จะเจอกันในช่วงเย็นๆนะครับผมขอบคุณมากนะครับ วันนี้ก็ มีเทคนิคแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับผม